สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นัด MYRO Gaming นะครับ วันนี้นะครับนัดก็จะมาเหมือนกับตอบคำถามนะครับ ระบบเทรดใหม่นั่นเองนะครับ Merchant Tab ทำยังไง อัปเกรดจาก Premium Stash Tab ยังทำยังไงทำไมหลายๆ คนไม่สามารถที่จะอัปเกรดได้นั่นเองนะครับ วันนี้จะมาไขคำตอบกับคลิปสั้นๆนะครับ ก่อนอื่นนะครับให้เพื่อนๆเข้าไปที่เว็บ path of exile สอง dot com นั่นเองนะครับ อันนี้เดี๋ยวนะจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ให้เพื่อนๆกด sign in เข้าไปเลยนะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะกด sign in ไม่ว่าจะเป็นอีเมลหรือ Steam เข้าได้หมดทั้งคู่เลยนะครับ ถ้าสมมติเพื่อนๆเล่น Steam แล้วอยากจะมาเล่นเหมือนกับหน้าเว็บก็กดเชื่อมเมลก็แค่นั้นนะครับสมมตินะจะเข้าผ่าน Steam เพื่อนๆก็คลิกผ่าน Steam แล้วก็กด sign in แล้วก็กด allow ไปเลยนั่นเองนะครับพอเรากดตรงนี้เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆมันจะมาขึ้นหน้านี้นะครับ ให้เพื่อนๆกดไปที่ Account ของเพื่อนๆนะครับ ของนัทก็จะเป็น Account ตรงนี้ต้องแม้กด My Account ปุ๊บ และมันจะขึ้นตรงนี้เลยนะครับ Merchant Tab Upgrade นั่นเองนะ คลิกเข้าไปครับ แล้วมันก็จะมี Tab Upgrade ให้เพื่อนๆกดนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรายชื่อว่าเพื่อนๆมี Premium Stash Tab ก็คือเป็นการเทรดแบบเก่าเท่าไหร่ แล้วก็เป็นการเทรดแบบใหม่เท่าไหร่นั่นเองนะครับ มีกี่อันนะครับ อ่ะ Premium Stash Tab นะถ้าเพื่อนๆอยากได้ก็แค่กด Upgrade to Merchant Tab เลยนั่นเองนะครับสำหรับคำแนะนำของนัทนะครับ เพื่อนๆจะอัปเกรดตอนไหนก็ได้ไม่ต้องรีบนะครับ เพราะว่ามันไม่มีวันหมดอายุนะครับ มันไม่มีวันหมดอายุเลยนั่นเอง แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่มีตรงนี้นะครับ นัทจะบอกให้นะครับว่าเพราะอะไรนั่นเองนะครับ เพราะว่าตอนที่เพื่อนๆนะครับอัปเกรดหรือว่าซื้อแพ็คนะครับ เพื่อนๆดันไปกดอัปเกรดแพ็คธรรมดานั่นเองนะครับคำว่าแพ็คธรรมดาคืออะไรเดี๋ยวนัทกดให้ดูนะครับอ่ะสมมุติตอนแรกที่เพื่อนๆเริ่มเล่นเกมนะครับ เราจะได้คลังปกติมาอยู่แล้วใช่ไหมครับ และมันจะมีไอ้คำตรงนี้นะครับ Upgrade to Premium Stash Tab นั่นเอง ถ้าเพื่อนๆกดตรงนี้ไปแล้วนะครับ มันจะทำให้เหมือนกับแท็บธรรมดาของเพื่อนๆเนี่ยเป็น Premium Stash Tab หรือว่าสามารถที่จะซื้อขายได้นั่นเองนะครับแต่การที่เพื่อนๆจะใช้ Merchant Tab อันใหม่ก็คือไอ้ระบบอันนี้ เพื่อนๆจำเป็นที่จะต้องซื้อนะครับ Premium Tab อันที่ราคา สี่สิบ เหรียญเท่านั้นนั่นเองนะครับ คว้าแท็บไม่ได้นะครับ อัน หนึ่งร้อยห้าสิบ ไม่สามารถเปลี่ยนได้นะครับ ตัวที่อัปเกรดไปไม่สามารถที่อัปเกรดเป็น Merchant Tab ได้แล้วนั่นเองนะครับ ฉะนั้นถ้าใครไม่มีเพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปซื้อ Merchant Tab ตรงนี้ได้เลยนะครับ ส่วนวันที่ Merchant Tab จะลดเนี่ยน่าจะต้องรออีกเป็นหลายอาทิตย์เลยนะครับ ซึ่งถ้าเราไปเช็คใน พี โอ ที พี โอ อี สอง ดี บี เนี่ยน่าจะประมาณ สิบห้า หรือ สิบหก วันนี่แหละนะไม่มั่นใจ แต่ส่วนใหญ่มันจะเหมือนกับลดในช่วงปลายเดือนนั่นเองนะครับ อ่ะ อันนี้ก็เหมือนกับเป็นรายละเอียดคร่าวๆนะสำหรับการที่เอ้ยทำไมเราทำไม่ได้และทำไมเออเราจะอัปเกรดเป็นยังไงนั่นเองครับ เดี๋ยวนัดพามาดูนะครับสำหรับระบบระบบเทรดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบเก่าแบบใหม่ว่ามันใช้งานยังไงในเกมนั่นเองนะครับ สามก๊กไร้พ่ายขุนศึกสามแผ่นดิน เปิดศึกแล้ววันนี้ มาจัดทัพขุนพลสุดแกร่งจากตำนานที่เพื่อนๆชื่นชอบ ท้าประลองเพื่อชิงความเป็นหนึ่งในใต้หล้า ดาวน์โหลดและเล่นเกมได้แล้ววันนี้ ผ่านลิงก์ทางด้านล่าง แล้วกรอก Item Code Opening สามก๊ก เอ็ม บี ทางช่อง MYRO Gaming รับฟรี Item Code มูลค่าสูงสุดถึง หนึ่งพัน บาท สำหรับข้อแนะนำของนัทนะครับในการ Upgrade Merchant Tab นะครับเพื่อนๆไม่จำเป็นจะต้องรีบนะครับเพราะมันไม่มีบั๊กไม่มีอะไรเลยนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะอัพทีหลังได้นะครับสำหรับ Merchant Tab เพราะว่าช่วงแรกนะครับเพื่อนๆไม่สามารถที่จะใช้ได้นะครับเพราะอะไรครับเพราะว่า Merchant Tab ของเพื่อนๆนะครับจะสามารถใช้งานได้ก็ต่อเมื่อเพื่อนๆผ่านเข้าสู่ Act สี่ แล้วนั่นเองนะครับ Act สี่ อยู่ที่เลเวลเท่าไหร่ก็อยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้า นะครับ สี่สิบถึงสี่สิบห้า หรือว่าอาจจะ ห้าสิบ ขึ้นอยู่กับความเร็ว แล้วก็การเก็บเลเวลของเพื่อนๆนั่นเองนะครับ ฉะนั้นวิธีการใช้ Stash Tab หรือว่าเหมือนกับการใช้ Market แบบใหม่เนี่ย Merchant Tab แบบใหม่เนี่ย เพื่อนๆสามารถเลือกได้เลยบางทีอ่ะเพื่อนๆหาของไปสมมติอ่ะ Instant Buy Out นะต้องการที่จะซื้อของถูกต้องไหมครับอ่ะเฮ้ยเพื่อนๆเห็นไอ้เอ้ยไอ้ซาดกูไปซื้อเลย ถ้าเพื่อนๆยังไม่ถึง Act สี่ เพื่อนๆจะขึ้นข้อความอย่างนี้ก็คือไม่สามารถที่จะซื้อของได้นั่นเองนะไม่สามารถที่จะซิปได้เพราะเขาไม่ on นะครับ ฉะนั้นวิธีการที่เพื่อนๆจะใช้เหมือนกับเขาเรียกว่าการเทรดในเบื้องต้นนะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะใช้ in person in person trade only ก่อนอันนี้นั่นเองนะครับ สามารถที่จะเลือกแล้วก็เพื่อนๆทักไปปุ๊บ และก็ทำให้เพื่อนๆเหมือนกับทำไปซื้อก็คือจะเป็นการซื้อแบบเก่านั่นเองนะครับ ฉะนั้นการซื้อขายแบบใหม่หรือว่า instant buy out หรือว่า merchant stash tab นะครับ เพื่อนๆจะทำได้ก็ต่อเมื่อเพื่อนๆนะครับไปทำถึง Act สี่ มันจะมีเหมือนกับ เอ็น พี ซี แล้วก็มี quest ให้เพื่อนๆทำแล้วก็จะสอนเพื่อนๆทำก็คือ King March นั่นเองมันจะล่องเรือไปนะครับ อันนั้นแหละครับจะทำให้เพื่อนๆสามารถที่จะใช้ Merchant Tab แล้วก็การซื้อขายแบบใหม่ได้นั่นเองนะครับ ก่อนหน้านี้เพื่อนๆจำเป็นที่จะต้องซื้อแบบเก่าก่อนนะครับ ก็คือเหมือนกับเราทักไปก็ต้องเดาและว่าเขาจะซื้อหรือจะขายเราจะซื้อเขาจะซื้อขายกับเราไหมอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับ ราคาจะมีการเปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่านะครับอ่ะอันนี้ก็เหมือนกับเป็นทิปแล้วก็trick เล็กๆน้อยๆนั่นเองนะครับ ฉะนั้น Merchant Tab ไม่จำเป็นจะต้องรีบซื้อนะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะไปถึง Act สี่ แล้วก็ไปซื้อทีหลังก็ได้นะครับ สามารถที่จะใช้ Premium Tab ก่อน เพราะว่า Merchant Tab จะใช้ได้หลังจากที่เพื่อนๆผ่าน Act สี่ แล้วนั่นเองนะครับ ส่วนการซื้อนะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะซื้อผ่านในนี่ได้นั่นเองนะครับนี่ประมาณนี้นะครับกดเข้าไปแล้วเดี๋ยวมันก็จะขึ้นมาเองนั่นเองนะครับสำหรับเหมือนกับ Stash Tab นะครับมันจะโชว์เลยนะครับฟีเจอร์ตรงนี้มันก็จะโชว์เลยว่าอ๋อโอเค ตรงนี้ขายได้ประมาณนี้นั่นเองนะครับถ้าเพื่อนๆอยากจะซื้อ Stash Tab นะครับในราคาที่ถูกกว่านัดก็ขอแนะนำ Over Top Up ลิงก์อยู่ใน description เลยครับ แล้วพบกันใหม่ในไลฟ์นะ เพื่อนๆสามารถที่จะมาจอยไลฟ์ได้นะครับ MYRO Gaming นะไลฟ์แทบจะตลอดเวลาเลยนะครับ ก็อาจจะมีพักไปนอนบ้างนะครับอ่ะยังไงเดี๋ยวเจอกันสวัสดีครับ